안녕하세요 พบกับ channel ซังรังแฮโย แคสเกมทุกวันนะคะวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ซึ่งเราไปเจอแบบหนึ่ง จากซองของ พี่นิวเอวาเกม เห็นพี่เขาเล่นแบบนี้ก็เอ๊ะ น่าสนใจนะ ก็เลยแบบ อยากจะลองเล่นตามพี่เขาอะไรประมาณนั้น เดี๋ยวขอหาเพลงอีกเครื่องหนึ่งแป๊บหนึ่ง มันไม่ต้องสงสัยว่าทำไมวันนี้มาอัดคลิปเช้า <sighs> เพิ่งทำนู่นทำนี่เสร็จไงก็เลยเพิ่งมาอัดคลิปตอนเช้า แป๊บนะ โอเค มาแล้วเจอผู้เล่นสองคนเข้าไปกันเลย เดี๋ยวขอถอดแบตออกก่อน น่าจะบั๊กนะ โอเค เมื่อกี้น่าจะบั๊กเซิร์ฟ อันนี้น่าจะไม่บั๊กเซิร์ฟแล้วนะ เป็นมุมมองได้ไหม <laughs> ถนัดมุมมองนี้มากกว่า วิ ถ้าเป็นมุมมองนี้อะ วิ ท้าทายกว่าเดิม โอ้ย อันนี้มันยาก อันนี้ตรงนี้ยาก ตามมาให้ทัน เกือบไป พอมาถึงตรงนี้ก็มุมมองนี้ละกัน มุมมองนี้ละกัน กระโดดไปเลยจ้า ไม่มีอะไรเลย ถ้าเราโดนไอ้เนี่ย โอเค เอ๊ะ อ๋อ โอเค ต้องเดินให้หมดทุกสี ฮี่ กระตุก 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 มีการกระตุกนิดนึง โอเคเพื่อนตายอย่างนั้น สีแดงเหรอ ดาวถูกเว้ย มันหายสะพานมันหายสะพานมันหายสะพานมันหาย นี่เขาเรียกว่ากระโดดขึ้นครับผม ห้ามลงกำแพงปะ ไม่เกี่ยวห้ามลงกำแพงอะ ก็ไม่เกี่ยวอ๋อมันปีนไม่ได้อ๋อเข้าใจแล้ว อันนี้แค่สมจริงมากขึ้น เว้ย เป็นมุมมองบุคคลที่สามก่อนเถอะ ขอร้อง มุมมองบุคคลที่หนึ่งไม่ไหวอะ เพราะว่ามันยาก เอาละ ฮ่าฮ่ามันจะยากสักขนาดไหนล่ะ เคิร์ตตรงข้างๆไม่ต้องท้าทายอะไรทั้งสิ้น <laughs> กระโดดไปสิครับข้างหน้า โอ้ยพิซซ่าเอาซะหิวเลย เอาซะหิวเลย โอ้ ใช่ไหม เอ๊ะ โอเคเพื่อนตาย ให้มันเป็นหนูทดลองสองอันนี้ โอเคเพื่อนตาย แล้วจะให้เพื่อนมาเป็นหนูทดลองสามอันนี้ <laughs> ให้เพื่อนเป็นหนูทดลอง <laughs> ว่าจะกระโดดทำไมเพื่อน มันก็เดินได้ปกติอันนี้ก็เปลี่ยนเป็นมุมบุคคลที่หนึ่ง ก็ได้นี่ สิวซิว สิวซิวสิวสิว เออเกือบ <laughs> เกือบไป อุ๊ย ถ้าเราไปข้างบนอะ <laughs> เราไม่โกงเราจะไม่โกงเด็ดขาด เราจะเดินทางเราจะเดินแบบปกติเราจะไม่โกงเด็ดขาด <laughs> เมื่อกี้กระโดดขึ้นได้ <laughs> เหลือง ม่วง ชมพูแดงแดง ส้มเขียว ม่วง แดง โอ้โห อ๋อมันไม่ใช่พื้นหาย อะไรวะเนี่ย ให้เป็นลิงอีกแล้วเหรอให้เป็นลิงไต่บันไดนี่นะ ตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะมันมีอยู่ข้างบนแล้วมีบอกนี้ด้วยไหม What? Oh my god เพื่อนดูด่านโอ้โหเพื่อน ทำไมไปไวกว่าเรา What the โอ้ยไอเต็มของโปรด ของโปรดไอเต็ม เราจะไม่ หยุดเด็ดขาดเพราะว่า มัน จะหายยังไงล่ะ ขออภัยกับอาการกระตุกด้วยนะ เป็นไงล่ะ กระโดดมา ไม่มีผลหรอกไอ้บันไดล่องหนน่ะ ไม่มีผลกับฉันหรอก แป๊บนึงนะ ไม่เริ่มไม่มือแล้ว ตอนนี้ สู้อย่างมีสไตล์ ตายทุก ยกลำเดี๋ยวแล้วมันฟรีไฟ ห่างหายแมปประกวดไปนานเลยนะ เอ้ยไม่ได้อัดคลิปแมปประกวดนานเลย ใช่ <laughs> เหมือนไอ้นั่นเหมือนเกมไอ้ที่มัน เหมือนแบบเป็นลูกเหมือนแบบเป็นแม่เหล็กอะไรนะลูกเหล็กกลมๆเล็กๆอ่ะ ใครเคยเล่นสมัยเด็กอ่ะอาจจะคุ้นอาจจะรู้เลย แบบเป๊ะเลย <laughs> เป๊ะเลย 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 <laughs> เป๊ะเลย อันนี้มันขนม เยลลี่นี่ ของโปรด ห้ามเหยียบตามสีใช่ไหม ถ้าเหยียบตามสีจะตุย จะตุยหรือเปล่าลองดู จริงด้วย เฮ้ยกลับมาก่อนกลับมาก่อน ต้องกระโดดอะ เดินธรรมดาไม่ได้อะ คือที่มาอัดคลิปเช้าเพราะว่า เดี๋ยวก็ มีธุระข้างนอกเราก็ไม่ได้อัดคลิป เพราะว่าเราต้องมาอัดคลิปก่อนที่เราจะ ไปธุระข้างนอก เพราะว่าเลือดมันเหลือมันโดนไอ้สีแดงเราก็เลยแบบ ง่ายมากอันนี้ง่ายมากอันนี้เคยผ่านแล้ว เคยผ่านไปถึงเล่นแบบอื่นนะไอ้ตรงนั้นอะผ่านเล่นผ่านแบบง่ายๆ แบบปรากฏอื่นๆแบบไม่ใช่อันนี้นะที่มันแบบ ให้เป็นมุมมองบุคคลที่หนึ่งอะ อุ้ย เลือด พูดจนลืมดูเลือด พูดจนลืมดูเลือดแป๊บนึงนะ แป๊บนึงนะ โอเค ถ่ายรูปแป๊บ อุ้ย ไอ อี อี ทำไมนั่นน่ะ เดี๋ยว ตัวงูเหรอขอดูก่อน อ้าว โคตรเดอะ โอ้โห ขออภัยคนที่กินข้าวด้วยนะฮะ ไอตรงเมื่อกี้ ขออภัยกับคนที่กินข้าวด้วยนะฮะ อุ้ย42แล้ว ครึ่งทางแล้ว โอ้ โอ้ เปลี่ยนเสื้อแบบเป็นโหดมันฮาไหมล่ะอันนี้โหดมันฮา โอ้ my god 42แล้วทำไมมันไม่มีบอกอ่ะ เออลืมเหยียบว่าแล้ว ลืมอะไร ลืมเหยียบ โอเคเราลืมเหยียบเราก็แบบกระโดดแล้วเราก็ไปเลยลืมเหยียบนะดิโอ้ my god ต้องมาใหม่ ต้องตายก่อนแล้วก็ไอ้ตรงนี้ใหม่โอ้โห เดี๋ยว แปลกๆแล้วนะ เดี๋ยวนี่มันนูบ นี่มันรายการโหดนะคะของแท้ เออโอ้ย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  โอเค โอเค อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้คลิปนี้ด้วยนะคะ ไปแล้วล่ะ บาย